สวัสดีครับช่างจ้านะครับ วันนี้อยู่ในรถปาเจโร่นะครับ ปี สองพันสิบหก นะฮะ นี่นะมีจอเพดานนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดจอ Android Ram สี่ กันครับ เสร็จแล้วนะครับปาเจโร่นะครับ สองพันสิบหก นะครับ กับจอ แรม สี่ หกสิบสี่ นะครับ control พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ใช้กล้องมองหลังเดิมนะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับ เร็วแรงมากเลยนะครับ ดูแผนที่นะครับ แล้วเราเล่นสองหน้าจอนะครับ หรือว่าเล่นสองแอปนะครับ ดูการประมวลผลนะครับ ได้รวดเร็วมากเลยนะครับ สนใจนะครับ จอนะครับแรมสี่ หกสิบสี่ นะครับ แบบนี้นะครับ เร็วแรงแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้ครับ A&T นะครับ Car Accessory จังหวัดสมุทรสาครได้เลยนะครับ นี่เป็นทีวีออนไลน์นะครับ นะฮะก็แรงเร็วมากเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า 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 สอง เก้า นะครับ ติดต่อได้ครับกับร้าน A&T Car Accessories สมุทรสาครครับผม